สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมปฏิพัฒน์ออโต้เช่นเคยนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวเป็นรถครอบครัวขนาดกลางกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น โตโยต้าอินโนว่า 2.0 V เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2014 คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์ออกทองทองนะคะ ลูกค้า เดิมๆ สีสวยแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่นะคะ 4 เส้น ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครบนะคะ คันนี้เป็นตัว V ตัวท็อปนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ภายใน กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีกุญแจมาพร้อม เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สีเทาๆครีมๆ สวยๆเลยนะคะ ภายในตัวรถเดิมๆ มีระบบ Navigator ใช้งานไป 900,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ออโต้ สวยๆเลยนะคะ มีลายไม้สีน้ำตาลตัดกับสีครีมของตัวรถนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงกลางเบาะก็จะ แบ่งแบบนี้นะคะ นั่งได้2คนตรงกลาง ด้านหลังอีก สวยๆเลย มีจอตรงกลางมาให้นะคะ ลูกค้าท่านใดหารถครอบครัวอยู่ ราคาผ่อน สบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ผ่อน 7 ปี ประมาณ 8,000 นะคะ ลูกค้า นี่ เบาะด้านหลังก็พับเก็บได้นะคะ สีเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจออกรถติดต่อเข้ามาได้เลย ออกรถเดือนพฤษภาคม ลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทย เดี๋ยวแบมจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรให้ติดต่อด้านล่างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชม หรือปรึกษาเอกสารการออกรถสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ